สวัสดีครับน้อง เปิดมาตอนอาจจะสี่ทุ่มนะครับ ก็พักไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะไลฟ์เทรดเสร็จ ก็เดี๋ยวมาเข้าออเดอร์กันสักสองออเดอร์ก่อนนอนนะครับ เข้าครั้งสุดท้ายเกือบห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นแล้วก็ไม่ได้เข้าเลย แล้วก็ไปไลฟ์เทรดนะครับ ตอนอ่าสองทุ่มเนาะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกราฟมันเทรนขาลงนะน้องๆนะ กราฟเทรนขาลงนะครับ แต่ตอนนี้กราฟปรับตัวขึ้นไป ซึ่งเทรนขาลงแนวต้านจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ ขึ้นไปชนแนวต้านแล้วมีอาการนะครับ มีอาการ ค่อนข้างห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนาะ ก็มีโอกาสที่มันจะหุบลงมานะครับอืมถ้าหุบลงมาทำยังไง อ่ะ รอดูก่อนนะ รอดูก่อน อืมข้างบนมันมีแรงขายแทรก โอ้โห แรงซื้อเก็บหมดนะครับ แรงซื้อเก็บหมด อ่ะ ถ้าได้จุดเข้าดีก็น่าเข้าเนาะเปิดแล้วไปต่อนี่พูดยากนะครับ เพราะว่ามันเสียวนะครับ มันเสียวที่จะลงมาพักตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดมันย่อลงมานะครับ แล้วรีเจ็คชัดก็น่าเข้า อ่ะ ใหญ่กดเข้าเดอร์แล้วนะครับ ลงมาหาแนวแล้วทำท่ามีอาการนะครับ มีอาการ อ่า รีเจ็คให้เห็นนะครับ กดเข้าเดอร์ไปแล้วจะโดนสวนไหมนะครับ อ่า จะเข้าสองออเดอร์ส่งท้ายนะครับ ก่อนนอนนะครับ อ่า ไปแล้วนะครับ ทะลุแนวไปนะครับ ลงมารีเจ็คชัดกดเข้าเดอร์ได้จุดเข้าห่างแนวไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าแรงซื้อนะครับ จากแนวนี้นะครับ ไม่ ไม่ยอมให้กราฟทะลุกลับลงมานะ สวนกลับขึ้นไปได้ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว อ่า ซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะครับน้องๆ มันขึ้นไปหกแท่งแล้วไม่เอาแล้วนะครับ ปล่อยมันรอการพักตัวครั้งใหม่นะครับ ถ้าแบบนี้ไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่ามันขึ้นต่อเนื่องหลายแท่งอาจจะเจอแจ็คพอต ไปดูตรงอื่นนะครับ อันนี้ไม่คุ้นเคย อันไหนไม่คุ้นเคยไม่ต้องไปเข้าครับ แค่นั้นเอง อันนี้ อืม เบรกแนวขึ้นไปแต่ถูกแรงขายสวนกลับลงมาแข็งเลยนะครับ นี่นะครับ แนวนี้นะฮะ เบรกแนวขึ้นไปเป็นแท่งสีเขียวนะครับ โอ้ อยากจะเข้าที่แนวแต่ว่ามันสวนกลับลงมาแข็งนะครับ ก็เลยเสียโอกาสนะครับ เสียโอกาส อ่า เข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะ เออ ยังไงเนี่ย นี่นะครับ อืม แม่พูดยากครับแบบนี้ อ่ะ รอก่อนครับ แบบนี้รอก่อน ตรงนี้เป็นแนวเส้นกิจนะครับน้องๆ แนวเส้นกิจนะ อ๋อ ไปต่อนะครับ อ่ะ รอดูก่อน ถ้าเก็บแนวสีฟ้าได้พี่ไอจะเข้านะครับ แต่ถ้าเก็บไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปตรงอื่นนะครับ กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วครับ อ่า คู่นี้นะ คู่นี้ อ่า ไม่ค่อยสวยจริงๆนะครับ แต่เห็นว่ามันมีแท่งกลืนกินข้างล่างแล้วมันทำท่าเหมือนจะปรับตัวขึ้นนะ อ่ะมา ถ้าเก็บแนวสีฟ้าได้ก็น่าจะเข้าได้สักหนึ่งออเดอร์นะครับ แล้วจะจบงานแล้วนะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับ ดูซิ โอ้เบียดแนวนะครับ เบียดแนวนะตอนนี้ อืม ทะลุแล้วนะครับ อ่ะ พี่ใหญ่กดแล้ว อ่า ขึ้นไปเบียดแนวนะครับ แล้วก็เปิดลงมาหาแนวนะครับ เกิด rejection นะครับ เปิดลงมาหาแนวนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปต่อแล้วครับ นะ มันมีแนวโน้มการกลับตัวนะครับ ข้างล่าง อ่ะ สองออเดอร์พอนะครับ ก็อย่า อย่าไปเข้านานนะครับ อย่าไปเข้าออเดอร์นาน มันจะทำให้เรางงนะครับ ก็หาจังหวะทิ้งช่วงนะครับ ให้สมองมันเกิดการนับหนึ่งใหม่ เกิดการรีเซ็ตใหม่นะครับ ถ้านั่งนั่งไปสักพักเริ่มมึนเริ่มงงนะครับ มองไม่ออก ก็ออกจากกราฟแค่นั้นเองนะครับ แล้วผลงานมันจะก็จะออกมาดีนะครับ เข้าไปตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้เข้าอีกเลยนะครับ มาเข้าอีกทีสา อ่า เกือบสี่ทุ่มนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็น่าจะวินไปแบบสบายๆเนาะ ลากันที่สองออเดอร์นี้นะครับ สวัสดีครับน้องๆครับ